โอเคครับแล้วในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นผลด้ายนะครับผมเห็นน้องใน stream เนี่ยมาบอกว่าผลด้ายเร็วกว่ามังกร3เท่าถ้าเล่นในมือถือนะผมเลยแบบเกิดความสงสัย อยากจะลองเลยผมเลยเข้ามือถือมาเล่นครับผมน่าจะเป็นยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามแล้วไปรับชมกันเลยนะครับ ช่องของผมเนี่ยยังมีคนไม่กดติดตามตั้ง 72% ผมอยากจะ 100,000 sub ไวๆแล้วเพราะฉะนั้นกด sub ให้หน่อยนะครับ ร้านมารูช็อปร้านเติมเกมที่โคตรถูกเติมไวปลอดภัย 100% ทางร้านมีบริการกด game pass rate 10ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอื่นๆอีกมากมาย เติม Robux ระบบ VIP Server และระบบ ID Pass ก็มี ร้านดีราคาถูกเติมไวอย่างนี้ต้องไปเติมที่ร้านมารูช็อป เฮ้ยน้องๆคนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆพี่แนะนำร้านนี้เลยครับลีซิกช็อปร้านบริการกด game pass map ต่างๆในราคาที่โคตรถูกไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆอีกมากมายทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่60 บาทแล้วยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป
โอเคผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนกันด้วย <laughs> อยู่กับผมเองนะครับ Sharky และในวันนี้นะครับผมก็จะมา เล่น King Legacy ในโทรศัพท์นะครับผมนะเนื่องจากว่า เน็ต 3BB แม่งล่มไปชิบหายล่มบ่อยชิบหายเลยแม่งเฮ้ย ผมก็เลยต้องใช้เน็ตมือถือในการอัดคลิปนะ ผมก็คิดอะไรได้ตอนผม stream มีน้องบอกว่าพี่ผลด้ายอะเร็วกว่ามังกร3เท่าถ้าเล่นในโทรศัพท์ เฮ้ยไม่จริงเหรอวะ ผมนี่แบบเอ้ยจริงเหรอ เราก็ต้องลองครับผมนะมันเร็วกว่ามังกร3เท่าจริงไหมนี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ ไปเดี๋ยวเราจะไปซื้อผลมังกรก่อนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่มังกร ผลด้าย มาแล้ว บอกเลยว่าผมไม่ได้เล่นในมือถือนานมากๆแบบนานโคตรๆอ่ะ อาจจะเล่นไม่ค่อยคล่องนะครับท่านผู้ชม เมื่อก่อนผมก็เคยเล่นในมือถือนี่แหละ <laughs> แต่ลืมไปหมดแล้วไอ้ที่ไป มา ผลได้ อยู่ไหนวะอ๋อนี่ จัดไป มา มันจะเร็วกว่ามังกร3เท่าจริงหรือเปล่า ทำไมอันนี้ผมไม่มาอยู่ด้านล่างวะ ผมปรับ DPI ใหม่อะ skill E อุ้ย ไอ้เหี้ยอุ้ยทุกคนดู เร็วมาก เฮ้ยเดี๋ยวผมเทียบกับในคอมให้ดูตอนที่ผมทำคลิปสไปเดอร์แมนอ่ะ มันเร็วกว่าโคตรโอ้ my god เร็วจริง โอ้โห เท่าผลแสงเลยเนี่ย ชิบหาย <laughs> จะแฟด เร็วจัดเดี๋ยวเราลองดูตอนเลือดน้อยๆดู ตอนเลือดน้อยๆเนี่ยมันจะบินไวหรือเปล่า โอ้ โหเร็วเหมือนเดิม ใครที่เล่นในคอมเนี่ยจะรู้เลยนะว่ามันไม่ได้ โหนใหญ่ไกลขนาดนี้ โอ้ my god ไอ้เหี้ยผลขี้โกงผลนี้ถ้าเล่นในโทรศัพท์อ่ะ เดี๋ยวเรามาตีอันนี้กันหน่อย เอาแล้วโหนไปไหนเนี่ยเอาผมลงไงอ่ะเอาต้องกดนี่ก่อน <laughs> ชิบหาย โอ้โอ้โอ้ ไงวะ เอ้ย ง <laughs> งไปหมดแล้ว มันมี shift lock ด้วยนี่หว่า shift lock ที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่ โอ้เอ้าใจเย็นมังกือ ไอ้ชิบหาย โอเคครับท่านผู้ชมครับตะกี้เนี่ยผมก็ออกไปเปลี่ยนรหัสมาใหม่แล้วนี่จะเป็น ID หลักเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นน้องบอกว่าผลได้เนี่ยมันเร็วกว่ามังกร3เท่าเว้ยผมก็จะมาทดสอบนะครับผมนะว่ามันเร็วกว่า3เท่าจริงหรือเปล่าแล้วผมก็จะทดสอบกับผลแสงด้วยนะผลแสงเป็นผลที่เร็วที่สุดในเกมและ <laughs> มันจะเร็วกว่าแสงหรือเปล่าวะผมว่าเร็วกว่านะเว้ยเท่าที่ผมเล่นมาตะกี้เนี่ยเราจะทดสอบกับมังกรก่อนเลยแล้วกันเราจะทดสอบยังไงดีวะ เอาผมรู้แล้วไปให้ถึงเกาะทะเลทราย แล้วผมเริ่มจากผลได้ก่อนเลยนะเดี๋ยวผมจะยืนตรงนี้แล้วกัน ยืนตรงนี้ขยับมานิดนึง เล็งไปที่เดียวกันเลยยอดเขา ยอดเขานะ 1 2เดี๋ยวผมจะจับเวลานะ ไป ดูวัดโอ้โห โอ้โหผลได้ ผมจิ้มหน้าจอโทรศัพท์รัวมาก รัวมาก อุ้ยถึงแล้ว อุ้ยเร็วจัดจัด โคตรเร็วไม่รู้กี่วินาทีนะแต่ผมจะจับเวลาไว้ให้ต่อไปนะครับก็จะเป็นผลมังกรครับท่านผู้ชมฮะ ผลมังกร มังกร มังกือ นี่ มาเราจะเริ่มที่เดิมเลยนะครับผมจะแปลงร่างเป็นมังกร ตรงนี้เลย แล้วก็เล็งไปตรงยอดเขาเหมือนเดิม 1 2 3ไปแล้วออกตัวมาแล้วครับจากวาดิ อุ้ยรู้สึกว่ามันช้ากว่าผลได้จริงๆแล้วเนี่ย รู้สึกได้เลยอ่ะ จะถึงแล้ว อุ้ย มันช้ากว่าจริงว่ะผมว่า ไม่รู้กี่วิ ไม่รู้กี่วิ เราต้องไปดูตอนตัดต่อว่ะ เฮีย ผลได้ไม่เร็วจริงรู้สึกได้เลยตะกี้นี่ ต่อไปผลแสงนะครับผลที่บินเร็วที่สุดในเกมณขนาดนี้ดูสิว่ามันจะเร็วกว่าผลได้หรือผลได้มันจะเร็วกว่าครับ ปะ ที่เดิมด้วย ตรงเดิมเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย ยอดเขาเอเวอเรสต์ 1 2 3จ้าซะเหลือเกิน เอาใหม่ ตะกี้มันจ้าซะเหลือเกิน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มา ผมต้องทำยังไงดีวะเนี่ยอย่างนี้แล้วกัน หอกแม่งก็บังไงยิบหายบังยอดเขา เอาหอกออกไปก่อน เอ็มะโอเค 1 2 3มาแล้ว อุ้ย ทำไมผมรู้สึกว่าผลได้มันเร็วกว่าวะหรือคิดไปเองวะเนี่ย ถึงแล้วครับผมโอ้ย เกินไปมุ้ย เฮ้ย ผมไม่รู้นะว่าตอนนี้เวลามันอันไหนมันเร็วกว่ากันเว้ยเดี๋ยวผมต้องไปตัดต่อแล้วผมจะรู้ ไอ้เชี่ย รู้สึกว่าผลได้มันเร็วกว่าจริง สุดจัดสุดจัด โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาเล่นผลได้ครับผม สามมณี มีอะไรเกิดป่ะวะ เซิร์ฟนี้ อุ๊ เจ้าทะเลเกิด เจ้าทะเลเกิด เราจะไปไงดีเนี่ย ผมจะถูกฆ่าตายปะเนี่ย ฆ่าตายก็ไม่เป็นไร เพราะว่าผมไม่ซีเรียสฆ่าหัวแล้วนะตอนนี้ ผมเลิกล่าฆ่าหัวแล้ว ไม่ไหวเลย โดนด่าตลอดเลยใช่ไหม ล่าค่าหัวทีไรก็แบบ โอ้ คนดังทำไมทำตัวอย่างเงี้ย ฆ่ามั่วไปหมดเลย โอ้ เชี่ย ดราม่าเต็ม <laughs> ผมเลยเลิกล่าแม่งเลย แล้วผมจะขับเรือทำไมวะเนี่ย ในเมื่อผลได้ไม่โคตรเร็ว เราบินไปดีกว่า เราบินไปอย่างนี้เลย จวด จวด เพอเผลอเร็วกว่าเรือเลย เพอเผลอที่ผลได้เร็วกว่าเรืออีกแล้วเนี่ย มาแล้ว โอ้โห ถึงไวมาก แล้วบอกเลยไม่มีใครมา ผมไม่ตีแล้วกัน เพราะว่าผมเล่นในโทรศัพท์ไม่คล่องแล้ว เดี๋ยวผมโหนเชือกเล่นอย่างนี้ <laughs> โหนไปเรื่อยๆ อุ้ย สีส้ม อุ้ย เผลอๆกล่องทองแล้วเนี่ย สีส้มนี่มันนำโชคมากๆ วัน ยิงเส้นได้ อุ้ย เส้นได้โดนด้วย ปาดอย่ารู้ปิดฉากไปสิ มาครับผม มา กล่อง เฮีย หนึ่ง นั่นไง กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ย ตะกี้บอกว่า โอ้โห ลางดี ลางดี tier 3 tier 3หาอะไร <laughs> tier 3รูปแบบใหม่ tier 3ดำๆ ไม่ผล โอ้ผลขี้แกะ
โอเคครับ และคลิปนี้เนี่ยเราก็สรุปได้แล้วนะครับ ว่าผลที่เร็วที่สุดในเกมณขนาดนี้นั่นก็คือ
เราจะฆ่าใครได้ไม่ได้ด้วยขาดำเลย
ผลด้ายนะครับผมนะ
ใช้ยากจัง
ถ้าเล่นในมือถือนี่แบบเร็วมากนะ15 วิโอ้โหไวกว่าแสงอีก
ฆ่ามังกรแล้วกันตัวใหญ่ได้แหละเล่นง่ายดี
ไวกว่าแสงโคตรเวอร์เลยผลด้ายนี่ โคตรจะโกงเลย โกงแค่ skill บินนี่แหละไวยิบหายโอเคครับ คลิปนี้เนี่ยก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ
โดน
ผมฝากทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะครับใกล้จะ100,000
หาขี้หายไปสิ
sub แล้ว กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนกันนะครับ เจอกันคลิปหน้า
เอาอุ้ยไปโดน